ช่วงเวลาที่ทุกท่านทั่วประเทศไทยรอคอยมาถึงแล้วนะครับ ผมขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่คู่เอกของรายการ ในการชิงเข็มขัด champion
And now, time that you all have been waiting for, a final match of our fifty-three kilogram tournament champion. Who will be the champion? Let's find out.
ไปลุยกันเลยนะครับ วันนี้ชิงแชมป์กันในพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัมนะครับ นักชกมุมน้ำเงินคนนี้มาจากจังหวัดสระบุรีนะครับ อายุ ยี่สิบหก ปีฉายาขุนเข่าเขย่าแผ่นดินพ่อแม่พี่น้องครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับบรรดาศักดิ์ สอตระกูลเพชร
ขอเสียงปรบมือต้อนรับกลับมาอีกครั้งกับนักชกจากจังหวัดสระบุรีครับ Ladies and gentlemen, and here's your fighters fighting out of the blue corner, coming from Saraburi, twenty-six years of age. Put your hands together and welcome บรรดาศักดิ์ สอตระกูลเพชร
เสียเปรียบหน่อยนะครับบรรดาศักดิ์เพราะว่าแตกมานะครับคุณผู้ชมในรอบรองชนะเลิศ วันนี้จะชิงแชมป์กับนักชกมุมแดงครับจากจังหวัดมหาสารคาม ในวัย ยี่สิบสี่ ปีครับฉายาขุนเข่าเจ้าปัญญา ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอเสียงปรบมือต้อนรับบุญเกิด เอส เอ็ม เค พัทยา muaythai
ขอเสียงปรบมือให้กับนักชกจากมหาสารคามหน่อยครับ Ladies and gentlemen, and last fighter tonight, fighting out of the red corner, let's hear it for บุญเกิด เอส เอ็ม เค พัทยา muaythai
เอาละครับวินาทีที่แฟนมวยรอคอยเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ผู้ชิงชนะเลิศ the Champion มวยไทยตัดเชือกครั้งที่ หกสิบแปด ครับ จะเป็นใครระหว่างบุญเกิด เอส เอ็ม เค พัทยา muaythai กับบรรดาศักดิ์ ส.ตระกูลเพชรครับ
ทางด้านบรรดาศักดิ์ครับนักชกวัย ยี่สิบหก ปีครับจากอำเภอหมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี วันนี้เขามาชิงเข็มขัดแชมป์กับนักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามวัย ยี่สิบสี่ ปีครับบุญเกิด เอส เอ็ม เค muaythai อ่า เอส เอ็ม เค พัทยา muaythai ครับรอบแรกบรรดาศักดิ์ชนะคะแนนยอดก้าวไกลครับคว้าซุปเปอร์โบอ่าซุปเปอร์ไฟเตอร์มาได้ส่วนบุญเกิดครับชนะคะแนนสราวุธอพริยพินโยมาแล้วครับคู่ชิงแชมป์จะอยู่ที่ไหนครับสระบุรีหรือมหาสารคาม
โอ้โหฝ่ายบรรดาศักดิ์นั้นต้องบอกว่ามีตำหนิเลยครับเพราะพิษศอกของยอดก้าวไกลแต่แผลนั้นไม่ใหญ่ครับบนศีรษะ
ถีบด้วย เท้าหน้าครับ
บุญเกิดนั้นมาขย่มมาในยกที่สองที่สามนะครับ
อยากจะยับหมัดแล้วสับลงล่าง
ความเก่านี่ต้องบอกว่าพอกันเลยครับคู่นี้ แต่บุญเกิดนั้นได้สดได้อายุน้อยกว่า
อายุน้อยกว่าสองปีครับยี่สิบสี่ทางด้านบรรดาศักดิ์ยี่สิบหก
แม้ว่าหน้าตาจะดู แก่กว่าเยอะนะครับ
แล้วดูครับลูกลับไก่ที่สำคัญครับวงในของบรรดาศักดิ์ โชว์ให้เห็นแล้วครับว่ายอดก้าวไกลนี่ เพราะว่ายอดก้าวไกลนี่โดนไปจนยุบครับ
แกแทงแหลมแทงเจ็บนะครับบรรดาศักดิ์ จังหวะจับปั๊บนี่ไม่ต้องขย่มเลยครับแกเสียบทันที
หัวด้วยแข้งซ้าย เอาเลยครับบุญเกิดแม่เอาคืนแล้วเจอตัดล่าง
บรรดาศักดิ์พยายามจะขยับนะครับ นี่ครับมีทีมนำโอ้ยบุญเกิดเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวาสวยงามครับ บรรดาศักดิ์เบียดเข้ามาโอ้ยเสียบซ้ายแม่นี่ครับต่อยหมัดหลอกครับ
โอ้ลูกแบบนี้ครับบรรดาศักดิ์แกเก่งครับ ยังมีรอยเลือดอยู่บริเวณหน้าผากของบรรดาศักดิ์อยู่ครับ กับหมัดขวาแล้วเติมด้วยแข้ง ชุดนี้บุญเกิดทำได้ดีครับ
บรรดาศักดิ์นั้นประเภทค่อยบ่อยยัดอยู่แล้วนะครับแม่ไฟแรกเอาชนะยอดก้าวไกลนี่ต้องบอกว่าโดนแข้งซ้ายของยอดก้าวไกลถึงห้าครั้งนะครับ เอาละครับแข้งขวาแข้งซ้ายมาแล้วครับบรรดาศักดิ์
โอ้ยแทงซ้ายของบุญเกิดเอาคืนครับ ทีมงานเห็นฟอร์มทั้งสองฝ่ายครับพยายามจะแก้เกมกันมาครับแข้งขวาบุญเกิดแม่เตะฟรีคิกเข้าไป
โอ้โหจังหวะความเร็วนี่บุญเกิดทำได้ดีครับบรรดาศักดิ์ล็อกในตีโอ้โหนี่ครับอยู่ที่วงในแล้วครับคู่นี้ใครจะตีใคร โอ้โห อ่าประเภท คอยบอยยันเลยครับ
สีหน้าแววตาไม่ออกอาการสักนิดโอ้
เออ
พยายามจะเตะตัดล่างครับ
โอ้โห
กรรมการเตือนบุญเกิดครับ
ว่ากันต่อครับโดนเตือนไปหนึ่งครั้ง บรรดาศักดิ์ ในอดีตนั้นมีไอเสือยิ้มยากจากอโยธยา โอ้โห มาแล้วครับศอกของบุญเกิด
โอ้แทงแหลมแทงเจ็บทั้งคู่ครับ ดันไม่เข้าในครับบุญเกิดเจอหมัดขวา หมดยกครับ รูปเกมค่อนข้างที่จะระทึกใจครับท่านผู้ชมครับสำหรับคู่ชิงชนะเลิศ เข็มขัดพิกัด ห้าสิบสาม กิโลกรัมครั้งที่ หกสิบแปด ครับ บรรดาศักดิ์กับบุญเกิด ดูภาพช้าสามนาทีที่ผ่านมาครับในช่วงยกแรกแข้งซ้ายบุญเกิดสวนคืนด้วยหมัดแล้วเจาะล่างครับ
อืมนี่ครับแกต่อยลักไก่ต่อยให้กังวลนะครับแล้วก็เสียบแล้วจังหวะโอ้โหดูครับ ตัดล่าง
เอา
โดนโดนอย่างไรนะครับบรรดาศักดิ์แกเฉยหน้าแกนิ่งเหลือเกินครับ ในอดีตนั้นเสียยิ้มยากจากอโยธยานรงน้อยเกียรติบัณฑิตมาวันนี้บรรดาศักดิ์เลยครับ มาจากนู่นเลยครับสระบุรี
เดินลุยแล้วครับบรรดาศักดิ์กับปั้นขวาล็อกในเจอรวบปลายปีก บรรดาศักดิ์ตีได้ทุกท่าครับ
โอ้โห ยอดเยี่ยมจริงๆครับเอาละครับอยู่ที่วงในใครดีกว่าบรรดาศักดิ์เบียดเลยครับ ไม่สนแล้วครับเชิง เกิดพยายามจะดักด้วยแข้งขวาและศอก ตัดล่างสวยครับบรรดาศักดิ์
ยอดจริงๆครับบรรดาศักดิ์วันนี้ เช่นเดียวกับบุญเกิดครับเหมาะสมครับสำหรับคู่ชิง
โอ้โห ขวางขวางแล้วเสียบ อ่าตี แล้วใช้เหลี่ยม เกิดโอ้โหไม่ใช่งานง่ายของทั้งคู่เลยครับ
โอ้ยดูครับตีเข้ามาใส่ครับ แทงซ้าย โอ้บรรดาศักดิ์เสียบซ้ายขวางหน้าครับ
อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมครับไม่ต้องจับไม่ต้องขย่มเลยครับบรรดาศักดิ์แกเสียบได้ตลอดเลยครับ แล้วเสียบนี่มาแหลมๆเลยครับ
โอ้กระแทกแต่ละดอกเอาครับมันโอ้ยแล้วดูครับดึงตะกูและเสียบซ้าย
โอ้โห อ่า ไฟแรกนั้นบุญเกิดตีคู่ต่อสู้ไฟนี้ดูครับบรรดาศักดิ์ตีเลยครับ ไม่สนแล้วครับขยับมาตี
ใครว่าไฟแรกเจ็บตัวครับดูครับโอ้ยแทงขวา
โอ้โห
เสียบขวา บุญเกิดพยายามจะเอาคืน
บรรดาศักดิ์เบียดเข้าหาอีกไม่สนแล้วครับบุญเกิดพยายามจะสวนด้วยศอกเจอเข่า แล้วดูแกล็อกและตีครับ
โอ้โห ตีเจ็บครับ เกิดพยายามจะเดินหน้าลุยเข้าบ้างครับเสียโอ้ย
โอ้ย
ดอกนี้ฟ้องเลยครับ โอ้โหเดี๋ยวดูภาพช้าไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมครับเรามีภาพช้า เอาครับดูครับภาพช้า แทงโอ้มันก้ำกึ่งครับ เดี๋ยวดูครับคณะกรรมการตัดสินอย่างไรครับ ตอนนี้เราให้กับทางด้านบุญเกิดเนี่ยพักก่อนครับ ภาพช้าอีกมุมครับ แม่จังหวะนี้มองไม่ชัดครับ โอ้ อ่าเดี๋ยวครับตอนนี้ เรา
อืม
พักเบรกให้กับทางด้าน บุญเกิดครับได้พักก่อน
อือฮึ
จังหวะนี้นะค่อนข้างที่จะก้ำกึ่งเดี๋ยวดูครับคณะกรรมการพิจารณาอย่างไร
อืม อา ต้องบอกว่าเป็นลูกที่ไม่ได้เจตนาด้วยนะครับ อืม
ตอนนี้ กำลังปรึกษาครับอ่าและนี่ก็คือตัดภาพมาในบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งครับ แฟน แฟนมวยครับ
อื้อฮือ อา เราปล่อยให้เป็นดุลพินิจของกรรมการนะครับ และนี่คือบรรยากาศนะครับ อา บรรยากาศสดๆในสนามครับ อื้อฮือ แฟนมวยชาวต่างชาติก็ลุ้นกันนะครับ อา
อ่ะดูอีกมุมครับ มุมนี้เลยครับ
โอ้ อา
มุมนี้ก็ไม่ชัดครับ โอ้ นี่ครับน่าจะเห็นได้ชัดครับ ดูภาพช้าครับ โอ้ ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมครับ
อืม
เรารอได้ครับคณะกรรมการกำลัง ประชุมครับ หาคำตัดสิน
อื้อฮือ
มาแล้วครับบุญเกิดสปิริตครับ ลุกขึ้นมาแล้ว
อืม
อ้าว ตอนนี้น่าจะลุกขึ้นมาสู้ต่อได้ครับสำหรับบุญเกิด
นะครับ อยู่ที่ดุลพินิจของคณะกรรมการนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ โอ้โห สปิริตครับ แฟนมวยนั้นตบมือให้เลยครับ ดูครับ นี่คือสปิริตของบุญเกิดครับ
ลุกมาสู้ต่อครับ โอ้เอาละครับกรรมการ พิจารณาแล้วครับ ตัดแต้มครับ
อ้าวตัดแต้ม อ้าว
อ่ะมาลุยต่อครับไม่เป็นไรครับ
นี่คือกีฬาของสุภาพบุรุษครับว่ากันต่อ เอาคนละดอกคนละที แรกแล้วครับบรรดาศักดิ์ อ่าบุญเกิดก็หนีไม่ออกครับ
ลุกขึ้นมาแลกทีต่อทีแบบนี้ครับ
ศักดิ์เบียดเข้าหาโอ้พยายามจะเสียบแล้วครับ โอ้มีตัดล่างอีกแล้วครับอาศัยเชือกเลยครับบุญเกิด
โอ้โหตีแข้งซ้ายนำเข้าไปแล้วตี เกิดเสียบอ้าวทีต่อทีครับ
โอ้โห
แลกกันคุณทีผมทีคุณทีผมที
บรรดาศักดิ์ยังคงเบียดเข้ามาโอ้เจอศอกของ บุญเกิดบรรดาศักดิ์ตี อ้าวบุญเกิดตีบรรดาศักดิ์ตี เกี่ยวแล้วต่อยลำตัว
โอ้
แล้วเด้งเข่า
จังหวะก็ตีนี่ครับแล้ว
โอ้ย
ก็ตุกมาครับแล้วบินสวนเข้าไป
เกมเดือดจริงๆครับ บรรดาศักดิ์ยังคงเบียดเข้าหา มีศอกสลับ และบินตีพยายามจะใช้เหลี่ยมครับบุญเกิด
หมดยกครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ มารับชมคู่ชิงชนะเลิศในวันนี้กันต่อครับ
สมศักดิ์ศรีจริงๆนะครับ
เราก็ต้องชื่นชมบุญเกิดครับถึงแม้ว่าเหตุการณ์อุบัติเหตุในยกที่ผ่านมาจะทำให้เขาเจ็บแต่ก็ลุกขึ้นมาสู้ต่อครับ
นี่คือกีฬาของลูกผู้ชายนะครับ พลาดพลั้งกันได้ครับ
ดูครับจังหวะเด้งกับตีแต่ละทีครับ
แล้วต้องบอกว่าอยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการด้วยนะครับว่าเจตนาหรือไม่เจตนา ที่นี่ให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่าย
จัง แล้วก็มีภาพช้าให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ
เอาละครับว่ากันต่อครับ ยกที่สาม บุญเกิดเสียบซ้ายบรรดาศักดิ์ตี คนละดอกคนละที
โอ้โหดูครับแทง เกิดเสียบโอ้บรรดาศักดิ์ตีอ้าว
เอาละครับอย่างนี้สนุกเลยครับ บรรดาศักดิ์เบียดเข้าหาอีก บุญเกิดโอ้ยฟันศอกโอ้บรรดาศักดิ์แกเฉยจริงๆครับดูครับ
เอาเลยครับบุญเกิดแทงซ้าย มัด บรรดาศักดิ์เด้งตีโอ้โห
โอ้ย
บุญเกิดครับกระตุกมาแทง
อ่าแกตีได้ทุกท่าจริงๆครับ บรรดาศักดิ์เบียดเข้าหาอีกบุญเกิดวางแข้งขวาบรรดาศักดิ์ยังคงเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วตี อ่าจังหวะตีซ้ายครับตีขวา
ดันมาตี วัดกันที่วงในครับตอนนี้
ยังคงเดินเข้าหาครับบรรดาศักดิ์
อ้าวบรรดาศักดิ์พยายามจะเด้งตีครับบุญเกิดลงเอว
ยังคงเบียดต่อ เชิงไม่สนแล้วครับบรรดาศักดิ์บุญเกิดพยายามจะวางแข้งขวาแล้วดูครับเจอหมัดแล้วล็อกในตีโอ้ย มาคนละดอกคนละที
เสียบขวา อ้าวแทงขวาจังหวะนี้เตะหลุ้ดครับซ้ายของทางด้านบุญเกิด
โอ มา
ขวามาแล้วครับ
เจอแข้งขวาแต่แกยังเดินครับคนเหล็กจริงๆล็อกได้ตี
ทางบุญเกิดพยายามจะบิดกระชากครับหาเหลี่ยมตี
บรรดาศักดิ์ยังคงเบียดเข้าหา ล็อกในแล้วตี โอ้ยพยายามบิดตีคนละดอกคนละที
ลุยต่อครับ บุญเกิดก็ไม่ถอยมากเกาะแล้วเสียบซ้ายเสียบขวาบรรดาเดินติดในเด้งตี โอ้ถอยครับ โอ้
บรรดาศักดิ์เบียดเข้าไปอ่าบุญเกิดพยายามจะเสียบนี่ครับแกเด้งซ้าย แล้วพยายามจะใช้เหลี่ยมบุญเกิดสวนด้วยขวาโอ้ยเข้าขวา
บุญเกิดพยายามจะห่มตีครับ เดินลุยสลับมาลุยบ้างบุญเกิดเอาแล้วบรรดาศักดิ์กระตุกมาแทง แทงขวาบุญเกิดเสียบขวาดึงหลบได้เกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวา
ยังคงเดินต่อครับบรรดาศักดิ์บุญเกิดพยายามจะสวนด้วยเข่าบรรดาศักดิ์ยังคงเบียดเข้าไป เอาล็อกแล้วตี อ่าจอมลงทุนคนใหม่เลยครับบรรดาศักดิ์
โอ้คู่ขี้สูสีครับ กำปั้นขวา
โอ้โหล็อกล็อกแล้วเด้งด้วยเข่าซ้าย
โอ้โหเดินลุยลูกเดียวจริงๆครับบรรดาศักดิ์ บุญเกิดก็ไม่ถอยครับบรรดาศักดิ์มาเหมือนแรงยังจะเหลือครับเดิน หมดยกสุดท้ายครับ สมศักดิ์ศรีแห่งการรอคอยจนถึงคู่ที่เจ็ดของรายการเราในวันนี้ครับ คู่ชิงชนะเลิศ สำหรับพิกัดห้าสิบสามกิโลกรัมครับ ดูครับ พยายามจะเบียดมาสับโอ้ยเต็มปากเต็มคำครับศอกซ้ายเมื่อสักครู่นี้ของบุญเกิด ในจังหวะทางด้าน นี่ครับบุญเกิดกระตุกมาเสียบ ทางด้านบรรดาศักดิ์ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะโดนหนักๆก็ไม่ถอยครับ สภาพการเตรียมตัวมาดีทั้งคู่ครับวันนี้เอาละครับวินาทีที่เรารอคอยมาถึงแล้วครับระทึกใจอีกแล้วครับแชมป์ประจำครั้งที่หกสิบแปดจะเป็นใครไปลุ้นกันครับ
คุณผู้ชมครับบรรยากาศในสนามตอนนี้กำลังมันเลยนะครับเรียกได้ว่าสองขุนเข่าโซโล่กันดูเดือดจนวินาทีสุดท้ายเลยนะครับแฟน muaythai ที่รักทุกท่านครับมันไหม ขออีกทีหนึ่งมันไหม
และเสียงเชียร์ก็หึ่มสเตเดียมแบบนี้ครับเรามีลุ้นรางวัลพิเศษฮะเราไปลุ้นกันดีกว่าว่า fighter หรือ super fighter
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max Blue Corner Fighter Red Corner No Prize ปุ๋ยโฟร์แมน
Blue Corner winner fighter prize five thousand baht.
ผลคะแนนอยู่ในมือผมแล้วครับท่านผู้ชมครับและจากนี้ไปผมจะประกาศนะครับผู้ที่ครองเข็มขัด The Champion มวยไทยตัดเชือกเส้นที่ หกสิบแปด พิกัดน้ำหนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัมได้แก่นักชกจากมุม มุมน้ำเงิน ขุนขุนเข่าเขย่าแผ่นดินบรรดาศักดิ์ ส.ตระกูลเพชร
And the fifty-three kilogram champion Blue Corner บรรดาศักดิ์ ส.ตระกูลเพชร ลำดับนี้ครับขอเชิญคุณผลพามขาว รองนายสนามมวย max muaythai คุณทวีวุฒิวัยวุฒิ รองนายสนามมวย max muaythai และคุณอังคารศรีวราลักษณ์ หรือครูต่อยสิทธิยอดธงครับหัวหน้าค่ายมวยสิทธิยอดธงขึ้นบนเวทีเพื่อมอบรางวัลครับ ลำดับนี้ครับขอเชิญคุณผลพามขาว รองนายสนามมวย max muaythai มอบเงินรางวัล สามหมื่น บาทให้กับรอง champion ครับ บุญเกิด SMK พัทยามวยไทย และลำดับถัดไปครับขอเชิญคุณทวีวุฒิวัยวุฒิหรือป๋าหมอกพัทยาครับรองนายสนามมวย max muaythai มอบเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทให้กับ champion
และช่วงเกียรติยศนะครับเรียนเชิญคุณอังคารศรีวรารักษ์ครับหรือว่าครูต่อสิทธิยอดธงครับหัวหน้าค่ายสิทธิยอดธงผู้ที่สร้างนัก muaythai ชื่อดังประดับวงการ muaythai มามากมายครับคาดเข็มขัดให้กับ champion คนที่หกสิบแปดขุนเขาเขย่าแผ่นดินบรรดาศักดิ์ ส.ตระกูลเพชร จากจังหวัดสระบุรีครับขอเสียงปรบมือดังๆกันอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่องแปดเราจัดหนักเลยครับน้องแซมครับเจ็ดคู่มวยมันๆทั้งนั้นเลยครับวันนี้ครับ
โอ้วันนี้นี่มันสะใจแบบ ไม่คาดไม่คาดหมายจริงๆครับ
เอาละครับแล้วกลับมาติดตามกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าทุกวันเสาร์เวลาหนึ่งทุ่มยี่สิบนาที The Champion มวยไทยตัดเชือกวันนี้ผมและน้องแซมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ